โอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ชินก็อยู่ที่งานงิ้วของชุมแพนะครับ เดี๋ยวพี่ชิน วันนี้ก็เป็นวันที่2ครับเดี๋ยวพี่จะเดินดูก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับตอนนี้พยายามเดินดูก่อนว่ามีอะไรที่แบบแปลกๆให้เล่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พี่ชินมาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับยังไม่มีคนเท่าไหร่นะ งานเล็กลงครับงานเล็กลงรู้สึกว่าจะ เครื่องเล่นไม่ใช่เครื่องเล่นนี่ ร้านปลาโป่ง
ทดสอบ check one two
น้อยลงครับ ปีที่แล้วรู้สึกว่า จะเยอะกว่านี้
check six two one two three สวัสดีครับสวัสดีฮะ two three
นะครับ วันปีนี้ก็น้องแป้งก็ไม่มานะ โอเค
six two
นี่ครับ
two
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศงานเรื่อยๆนะครับวันนี้ พี่ชินอาจจะถ่ายคลิปแบบชิวๆกันหน่อยนะ
ทดสอบ check one two three
ครับเพราะว่า พี่ชินมาคน เดียวนะครับอาจจะถ่ายคลิปให้แบบ
check one two three check two สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สั้นๆ นะโอเคครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะ โอเคครับสวัสดีครับ
check one two three check
ไม่มี
three
โอเค
two
โอเควันนี้ก็มีงานดนตรีดอกคูณมิวสิกนะครับ โอเค ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะมีพวกปลาโป่งปลาโฟมนะแถวๆนี้ ปีนี้ไม่มาครับทุกคนสงสัยงานมันชนกันเยอะ อ่ะงานชนกันเยอะครับของกินก็ เยอะอยู่นะ งานมันชนกันครับทุกคนมันก็เลย ต้องกระจายกันไปนะ โอเค เดี๋ยวพี่ชินจะพาเดินดูโซนของกินก่อนนะครับ เดินดูของกินก่อนก่อนที่จะไปดูงานปลาโป่ง ปลาโฟมกันนะ ของกินก็ เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร แตกต่างไปหรอกพี่ชินว่านะ น่าจะคล้ายๆเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเดินดูซอยนี้ก่อน ถ้าไม่มีก็ เราไปที่ร้านปลาโป่งเลย นะครับ โอเคโอ้ของกินเยอะครับคนก็มาเรื่อยครับวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้นะ เพราะพรุ่งนี้มันชนกับรู้สึกว่าจะเป็นชนกับงาน เดินถนนคนเดินด้วยนะครับ พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะกว่านี้อีก เนี่ยก็เป็นงานงิ้วชุมแพบ้านพี่ชินเองนะครับ นี่เห็นไหม คนก็ มาถ่ายรูป ถ่ายอะไรก็เขาจัดบูธให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินดูของกินกันครับ คลิปนี้ก็จะชิวๆหน่อยนะครับทุกคน อาจจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศสำหรับใครที่อยากดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่ชินถ่ายให้ดูครับ <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงยังมีอยู่ มะม่วง ไม่น่าจะมีอะไรครับถ้าสุดไปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปดู หอยทอดเจ้าเก่าก็มาเหมือนเดิมนะครับ โยนตะกร้าครับโยนตะกร้า เดินเข้ามางานแรกก็เจอตะกร้าเลยนะครับเข้ามาหน้าประตู โอเค ได้ไปแล้วหนึ่งตัวครับตัวใหญ่ โยนตะกร้าครับ ใบละ5 บาท ค่อนข้างที่จะไกลนะครับเพราะน่าจะประมาณเมตรกว่า แต่ก็น่าเล่นอยู่ น่าเล่นอยู่ครับน่าเล่น เดี๋ยวลองดูครับ แวบ โอ้ไกลไปครับ ใกล้ๆหน่อยจะดีมาก <laughs> เหมือนที่งานลอยกระทงของขอนแก่นนะครับนั้นร้านนั้นน่าจะเป็นมือใหม่ครับพลาด ใกล้มากครับพี่ช้าพี่บารู้สึกว่าจะเอากันไปเยอะ ขนไปเยอะเลยคนละ 2-3 ขวด ได้เหมือนครับนี่ก็เป็นปลา โอเค ยากครับวันนี้บีบีกันครับ ประเดิมร้านแรกก็เป็นร้านบีบีกันเลยนะ จับลูกโป่ง อันนี้เอาดาวให้หมดครับอ๋อโอเคน่าเล่นอยู่นะครับ ยิงดาวให้หมด ต้องดูปืนอีกนะครับว่าโอเคน่าเล่นไหม ก็ใช้ได้ครับ เสียดายครับไม่มีคนถ่ายให้ ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ อาจจะพี่ชินอาจจะเล่นๆชิวๆ ก็จะน่าจะเหมือนเดิมครับไกลแข็งหน่อยนิดนึงอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับอันนี้เราใช้ฝีมือกัน เทคนิคใครเทคนิคมันอ๋อตัวใหญ่อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นร้าน ลูกโป่งแล้วจับลูกโป่งจับลูกโป่ง จับลูกโป่งจับลูกโป่ง ไอ้ปลาครับตักปลา ตักปลาร้านใหญ่นะร้านนี้ ร้านใหญ่ ก็ยิงปืนจุก ยิงปืนจุก น้ำ จุกน้ำปลา ยิงสะสมเรื่อยๆครับวันนี้จะ เล่นกัน ยิงสะสม สบายสบายชิวๆนะครับ โอเค
ปลาก็ได้เล่นกันได้ครับด้านนี้เลย20 บาทแจกตัวใหญ่จ้ะวันนี้ไม่ต้องปักพี่ปลาแค่โดนโฟมนะครับเปรี้ยงเดียวได้แล้วครับอยากได้ตัวไหนชี้เอาไม่ต้องปักไม่ต้องเหยียบแค่โดนโฟมไม่ได้เลยปลาจะไงก็ได้ครับพี่ปลาไปโลดครับนี่ได้แล้วครับตัวใหญ่
โอ้มีโยนบอลในนี่ด้วยครับ ปีนี้มีโยนบอลด้วย
อยากได้ตัวไหนชี้เอาชี้เอานะครับดอกละตัวเลยทีเดียว ไม่ต้องปักครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับฟังไม่ผิดแค่โดนแผ่นโฟม
อันนี้ปลาไม่ปัก
เรียบร้อยครับ
โอเคครับผม
สูงจ้าเอ้
นี่โยนบอล
ย แต่เอาไหมครับลูกละตัวลูกละตัวกากาดูการะยะดูได้นะครับเด็กน้อยกับลูก
ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่ชินยังทำไม่ได้นะ
เบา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 
น่าเล่นอยู่
เบา
เดี๋ยวปลาไม่ปักแล้วก็จำพี่ชินได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปดูครับเดี๋ยวเดินไปดู ปลาลูกโป่ง
ลูกละตัวเบากว่านี้เบากว่านี้เบากว่านี้เธอเซ็ตถอยหน่อยหน่อยอย่าไปเหยียบเดี๋ยวเขาไม่ให้นั่นแหละเบาๆ
เบาๆครับ
นี่ผู้หญิงอยู่นี่ผู้หญิงอยู่นี่นี่เขาเบาๆคนจะแตะ
ตึง
นี่อย่างนี้เลือกเอาเลยครับหนึ่งตัวตัวใหญ่ ให้มันสูงให้มันสูงครับผมจะบอกว่าต้องโยนให้มันสูง ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงก็เด็กเลยครับได้นะครับนะไม่ได้ว่าเลยนะครับเหยียบได้แต่ห้ามเลยเยอะนะครับนะ เอาสองลูกยี่ถ้าเป็นเด็กน้อยเจี๊ยบรุ่นนี้เอาเหมือนเดิม
เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู
ลูกละตัวลูกละตัว ลูกละยี่ครับ40 บาทให้3ครับแจกตัวใหญ่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูว่าพนักงานเราโยนยังไงก็พยายามเลียนแบบลอกเลียนแบบให้ได้นะครับอันนี้ครับนะ
น่าเล่นครับน่าเล่น
แป๊บแป๊บพี่3 ลูก40ได้กี่ลูกครับเนี่ย ได้3 ลูกแล้วนะ ไม่ได้แถมแล้วครับนะมันแจกตัวใหญ่ครับคนสวยขอให้โชคดีครับ ยื่นเข้าไปเยอะๆไอ้หนุ่มรูปหล่อ ถูกไป ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กลูกอยู่เส้นหน้าเลยเราเนี่ยอยู่เส้นหน้าดูนะดูลุงทำให้ดูดูท่าลุงนะ
เทคนิค อันนี้พี่ชินเดาเองนะครับว่าถ้าจะให้ได้ก็คือต้องเอาตัวเข้าไปใกล้ที่สุด
ดูท่าลุงนะดูนะยื่นเข้าไปโยนเบาๆ ปั๊บนี่กระเด้งกระดอนลุงอย่างนี้ก็แตกนะครับแจกตัวใหญ่รางวัลใหญ่
นะ น่าจะเอาตัวเข้าไปใกล้ที่สุด
เอ้ ย
ใช้ความสามารถเราเองนะครับ
ยังต่ำไปยังต่ำไปครับนะ
ไม่ว่ากัน ต้องใช้ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้ที่สุด
โอ้ ยไปโยนลงเลยครับ
ตามแรงโน้มถ่วง
บอลลูกบอลเลยโทษครับ
แน่
ต่ำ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 คุณพี่ต้องขึ้นบนขึ้นบนผมจะบอกเลย
ไหม
งนี่นะ
เออ
นะครับสูงเบาๆเอาพอแตะๆก็พอ
เออ
นี่กระเด้งกระดอนลงไม่ต้องรีบ เอาเจ๊มาดูฝั่งนี้ แรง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 ดูดูดูคนสวยดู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 ผู้หญิงกับเด็กเต้นนี่ครับเนี่ยดูดูดูท่าเนี่ยดูดูดูวิธีการโยน ยืดเข้าไปแล้วโยนเบาๆดูนะ
ชึ่ง เรียบร้อย
แจกตัวใหญ่รางวัลใหญ่ครับเฮ้ยครับโอ้ยแรงเกินไปนะครับลูกละ 20 40ให้3ครับลูกละตัวครับลูกละตัวมาเราเสี่ยงดูนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมนะเดินทางไปทำงานก็ไม่ดู
ไม่ร้อยปลาโป่ง ดูก่อนนะครับ
เอา40ให้3ลูกแม่ด้วย แรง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 จะบอกให้ว่าแรงมากเลยนะครับ ลูกละตัวลูกละตัว ลูกละ20 40 บาท3ลูกนะครับ โยนให้โดนกระดานขาวลูกเดียว
นี่ก็ปลาโป่งนะครับ 3 ดอก 20ก็โอเคน่าเล่นครับ ระยะก็พอๆกันกับที่อื่น น่าเล่นครับดอกระดับ1ระดับ2โอเค เมื่อวานนี้พี่ชินเห็นยกขวดหายไปไหนแล้วไม่รู้ อ้าวเจอแล้วครับ อันนี้ก็เป็นร้านตักไข่นะครับ ร้านตักไข่นี่ก็ปลาโป่ง1 ดอก 20 2 ดอกยี่นี่ก็น่าเล่น ซื้อ อันนี้ปลาฟองน้ำปืนนะครับ
10 บาท 3 เบอร์
ห้ามตื่นเต้น
นัดเดียวได้เลยนะครับ
นัดเดียวได้
อ้าวมาแล้วพี่จินกูมาแล้ว
อ้าว
มาครับไม่เจอกันนานเลยเรา
ไม่เล่นหนังกระติกเหรอ
หนังกระติกเราลูกกันลงนะครับ
อ๋อ
ครับก็เลยต้องแบกกันลง ยิงปืนสิ
อ๋อ เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นอยู่
เดี๋ยวมา
อันนี้ก็อ๋อร้านที่อยู่บ้านห่างไป อันนี้ก็โยน
น้ำแก้วเล็กๆนี่แหละ
ห่วงนะครับ
นะ
อ๋อห่วงละบาทห่วงละบาท เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาโยนเล่น
เห็นหนุ่มไม่ได้ไง เห็นเขาว่าโอท็อปเขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็เห็นหนุ่มแล้วนะ แล้วก็แซวหนุ่มนะ
ครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เงียบเหรอ
ชื่นชมนะตัวใหญ่ของเรานะคะ
<laughs>
ตรงไหนว่างนั่งเลยค่ะ
เราลองดูเขาอยู่
เราฟังว่า ลูกค้าลืมครกอีกแล้วกินได้น้อยเดียวลืมทิ้งไว้อีกแล้ว
บิงโก
เมื่อกี้ลืมขนมไว้ถุงใหญ่กลับมาเอาไปแล้วนะแต่ครกแค่นี้คงไม่กลับมาเอานะ เมื่อวานลืมโทรศัพท์ลืมร่มลืมขนมนะแต่กลับมาเอาครบทุกคนแล้วเรามากราบพี่นะคะตัวใหญ่ค่ะบิงโกแจกตัวใหญ่นะคะแจกตัวใหญ่เพราะแจ็คกี้ลืมไอโฟน
เดี๋ยวมาเล่นครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวหาคนถ่าย
ไม่มีแล้วเนาะกลับค่ะพนักงาน
คลิปไว้ก่อน วันนี้ก็เดินชิวๆดูก่อนครับ เดินชิวๆดูงานไปก่อน20 บาทนะครับ โอ้โหนี่ระยะก็ ไกลอยู่นะ เออ อันนี้ก็3 ดอก 3 ดอก20
7 เบอร์ 20 บาทลุ้นรับของรางวัลมากมายทั้งเล็ก
1 ดอก ไป
ไม่ต้องปักนี่มาดูใกล้ๆเดี๋ยวปลาให้ดูไม่ต้องให้มันปักนะครับนี่ได้แล้วตัวใหญ่อยากได้ตัวไหนเลือกเอา อ่านว่าไงหนูอ่านว่าไงอ่านว่าไง
โอ้
แค่นั้นแหละครับได้นะครับตัวใหญ่อยากได้ตัวไหนชี้เอานะครับตัวใหญ่ๆนี่ได้แล้วได้แล้ว เอาดอกเดียว20 บาท3 ดอก 50 3 ดอก 3ตัวใหญ่นะครับ3 ตัวใหญ่ดอกเดียวชี้เอา
ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะพี่ชินได้หรือเปล่า
3 ดอก 3ตัวใหญ่ๆเลยนะครับดอกละตัวนะครับด้านนี้เลยไม่ต้องให้มันปักไม่ต้องให้มันเสียบนะครับขอแค่โดนโฟมได้เลย เอาไม่เอา3 ดอกเลยเนาะ50 บาทแจกตัวใหญ่3ตัวเลยนะ3 ดอก 3ตัวครับปลายังไงก็ได้ครับไม่ต้องให้มันปักนะครับนะปลายังไงก็ได้ขอแค่โดนโฟมเรียกได้แล้วครับตัวใหญ่เลยนะดอกละตัว นี่เลยจ้ะเอาแค่โดนโฟมนี่ได้เลยนะครับดอกละตัวตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เปิดอีกเชือกปั๊บปลายังไงก็ได้โยนยังไงก็ได้เอาที่เราสบายใจนะครับปลายังไงก็ได้นะลูกละ20โอ้ย ดอกละตัวนี่เอาข้างๆคูๆเข้าไปเรียบร้อยครับเอาแก้มือใหม่เอา2 ดอก 30 บาทให้แก้มือเอา2 ดอก 30ให้แก้มือดอกละตัว ไหนคุณพ่อปลาเองเลย
อ๋อเหมือนฝนจะตกแล้ว
มาเลยครับน้องฟ้าลงมาตรงนี้ลูกน้องฟ้าน้องฟ้า
มา
ปลายังไงก็ได้ครับอย่าให้มันปักนะฮะแค่นี้ได้แล้วนะครับดอกละตัวแจกตัวใหญ่ครับ เพิ่มเข้าไป
อันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ2 เมตรกว่า
เรียบร้อยครับแจก
เกือบ3 เมตรครับประมาณ3 เมตร ไกลอยู่พอสมควรก็ยากอยู่ครับ <laughs> รอดูครับเดี๋ยวลองดู
ปลายังไงก็ได้ครับนี่แจกตัวใหญ่ครับ <laughs> ตัดนี่ยวดอย่างเดียวแล้วผู้บ่าวเนี่ย วันนี้ไม่ต้องปักไม่ต้องเสียบนะครับปลายังไงก็ได้ครับเปรี้ยงเดียวได้แล้วครับตัวใหญ่เชิบไปดอกละตัวนะครับ อะไรครับ เราจะกลับบ้านค่อยซื้อลูก ตัวใหญ่ไม่ต้องปัก